ผมได้ลงมือเองเลยครับผม
สวัสดีก่อนแม่
โอ้ยสวัสดีแล้วสวัสดีคลิปเลยครับ
เอาไม่ไม่กลัวนี่กูลงเลย
มันคือว่าล่ะ
ลองเบิ้ง บ่ลองบ่รู้
เว
เออลองเบิ้ง
วาดไป
ลองเบิ้งลองเบิ้ง
มาดำลงน้ำดิ
เออ
สาดแห้งๆคิดไปแห้งๆเบิดแห้งมึงอ่ะ
ไปไปโลด เอ๊ะกระถึกปลาสะโดมานี่กูเล่นกับของนะกู ฟาดแหแนวนี่
เราเกือบตกดีนะกูแอบไป
มันคือดอกวาดเป็น
วัดไป
เนี่ยจะวาด
กูเข้าเมืองก็นะฮะมึง
แล้วบาดบาดแผลไม่เป็นครับผม
เออแงงตากูนี่ละกูเสียบแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันเกาะเนี่ย เอ้ยเลยกุ้งเฉย พูดน่ะ นี่นี่นี่
ตรงนี้เอา คือคือวาดไม่เป็น
คุณยังไม่มึงตาเนี่ยมึง
เอามึงสะพายออกของมึง เออ
แจ๋วครับ
เอาไฟมัน
ขอโทษครับผมวาดไม่เป็นครับจริงๆครับผม
ช่องยังช่องยังช่องยัง
สุดยอดนะครับ
สำหรับใครช่องบ่าวต้นนะครับผม ขอขอคนละหนึ่งไลค์ก็พอครับผมไม่ต้องสองไลค์หรอกไม่ถึง มาดูปลาครับดูปลาครับดูปลาครับผม โอ้เยอะอยู่นะครับผมเยอะอยู่นะ พอได้พอได้กินแรง
เออมันจะนั่ง
สรุปสรุปสรุป
ไปเอาป้าไปเอาป้าเนี่ยเจิม
เชิม กะละมังโอ้กะโอ้นี่ไปใส่ปลาแน่
ไปจับเอา
เดี๋ยวครับเดี๋ยวน้องผมมันทำอะไรไปนี่ หายเรากู
เอาอีกกูอีกแล้วนี่มันยังกระติกได้ป่ะนี่ มากันเถอะ
เป็นไงตาได้ไหมตา
เรียกปลาอะไรครับผม
คอมเมนต์มาคอมเมนต์มาเลย
คอมเมนต์ แยกคอมเมนต์ คอมเมนต์ลงเฟซดิคอมเมนต์
อื้อหือได้
ไม่ต้อง
นั่นเห็นมันเจิม
กดติดตาม
เชิม
ขอติดตามบ่าวต้นด้วยครับผม คลิปแรก ยับ ตัวที่สอง ไม่ได้ยังไม่ได้ตัวใหญ่ครับยังได้ไม่ได้ปลาเก๋าครับผม เดี๋ยวปลาเก๋ายังมาโชว์ให้ดูครับผม <laughs> สตาร์ทวะ
เสียงเรือนะครับ เสียงเรือโคตรดังเลยครับผม ไม่รู้อยู่ไหนนะมันมืด โอ้ยุงเยอะมากเลยครับยุงยุงโคตรเยอะเลย โอ้น้ำมันแห้งแล้วตา
มิดกิลีไปจิตจีกูทำ
ไปยกไปพุ่นรถ น้ำแห้ง เอาไปพุ่นเลย ไม่ได้ถืออะไรมาเนี่ย ตาถือไปเลยนะผมถืออันนี้อยู่
ข่าวดีครับ
<laughs> เออ อ้าว อหย่างตก ตกบ่
ไปไหนมันซองมึงคุณอ่ะ
อหย่าง
คนเราเนี่ย
เอา แล้วอยู่ใส่บ่นี่
นี่นี่นี่
วานเอาแม่วิน
ใช่ป่ะ
โอ้ยอยู่ทางไหนล่ะ
โอ้มันแรงเข้าไปข้างในคุณล่องเชิม
ไอ้เฉิมมันทำเสบียงตกลงไปแล้วนะครับ เสบียงตกลงสะพานแล้ว วานเอาแม่วิน
ว่าเลี้ยงอยู่ใต้ละเจ้า
วัดเอาเลยนะมันหยุดใจนี่
เอามันเข้าไปข้างในดิ
เออ
นี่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 
ไหน ไหน
วานเขาเผาเอา
โอ้ยติดฟังแล้วบัดนี้
โอ้ ยเรียบร้อยมังกูลงพอดีนี่มังนี้นี่
ไว้เรือบักหลายลงลงลง เดี๋ยวรอสรุป
อะไร
ไป
ขอโทษครับเสบียงผมหล่น
ไปเฮ็ดเสบียงล้น
ขาดไม่ได้ผมนี่เดี๋ยวครับ
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
สวัสดีครับเอายังไม่ตอนสองอย่างนี้ติ
เดี๋ยวจากน้อยตัว
ขายไม่ได้แล้วครับตัวนี้ตัวนี้มันขายไม่ได้แล้วดีจี สี่สิบ พอแล้ว